นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสาน Family by อีกะปูจ้า มื้อนี้พาพี่พาน้องเข้าวัดจ้ะ สิพาไปเบิ่งประเพณีบุญข้าวประดับดินเนาะจ้ะ บุญเดือนเก้าเนาะ เป็นประเพณีทางภาคอีสานจ้ะ จัดขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วจ้ะ และสัตว์นรกหรือเปรต ประเพณีบุญข้าวประดับดิน บุญเดือนเก้าเนาะจ้ะ เป็นอีกประเพณีหนึ่งที่สืบทอดกันมาในภาคอีสาน โดยบุญข้าวประดับดิน เป็นงานประเพณีที่ถูกจัดขึ้น ในวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้าของทุกๆปีจ้ะ
มาแล้วเอากระตาเข้าไปข้างใน
ในการทำบุญข้าวประดับดินนั่นเนาะจ้ะ ชาวบ้านก็จะนำข้าวปลาอาหารข้าวหวานผลไม้หมากพลูบุหรี่มาห่อด้วยใบตองเนาะจ้ะ แล้วก็เฮ็ดเป็นห่อน้อยๆก่อนสินำไปวางตามโคนต้นไม้ใหญ่หรือตามพื้นดินบริเวณรอบๆเจดีย์หรือโบสถ์เนาะจ้ะ โดยการทำบุญข้าวประดับดินนี่ชาวบ้านก็เชื่อกันว่าเป็นการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว รวมถึงอุทิศส่วนกุศลให้แก่สัตว์นรกหรือเปรตจ้ะ นอกจากนี้บุญข้าวประดับดินยังถือว่าเป็นการให้ทานแก่ผู้ยากไร้รวมทั้งสัตว์ที่บ่มีเจ้าของเนาะจ้ะที่ต้องหิวอดมื้อกินมื้อมาตลอดทั้งปี เพราะการตั้งอาหารไว้บนพื้นเฮ็ดให้สัตว์เหล่านั้นสามารถเข้ามากินอาหารได้อย่างเต็มที่จ้ะ ไปไปชมบรรยากาศในงานกันจ้ะ
คือสิเคยแน่ละเนาะคันบ่ซั่นเฮาก็ต้องทำพิธี เดี๋ยวนี้ก็เอาไปพุ่นละเอาไปพุ่นละคันอยู่พุ่นมีผู้ถืออยู่ก็ อ่ะอันดับต่อไปก็ทำพิธี มื้อนี้มาเฮ็ดบุญ ทางอภิปุสยามา อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปุสยามา อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปุสยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สว กขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาม ติสระเมนะสหปัญจศีรานิยาจามัง ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายามัง อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
โต
ปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตันติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตันติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆัง สรณังคัจฉามิ
ตันติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขา
เว รมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โมสาวาทาม เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิ
อ่ะอันดับต่อไปก็ กล่าวคำถวายอ่ะสลากพัดหรือว่าเขาประดับดิน อ่ะตั้งใจเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง ปะตะเมธานัง อาสาวะขยวะหัง นิพพานัง โหตุ ไม่อนาคเตกาเล เอตานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สลกะภัตตานิ สวริวรานิ อัสสุกัตตาเน ปิตตาเน ภิกขุสังคัสสัง โอโนชยามัง สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ เอตานิ ภัตตานิ สลกาภัตตานิ ปฏิคันหายาดผู้บ่ผู้ตั้งไปหยาดพุ่นก็ได้หยาดนี้ก็ได้คือกัน หยาดนี้แล้วไปหยาดพุ่นอีก อ่า มอมกับหยาดน้ำให้หยาดโยมให้แม่ออกเนี่ย
ยะถา วา ริวหาปุราปาริปุเรนติ สาคลัง เอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติ อิสิตังปัจจิตังตุมัง ขิปปะเมวะสามิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติ ระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพ โค วินัสสะตุมาเต ภวัต ตรายโยเมยกาสิเมยติมิตาสกาจเม นังทักขินังทัสสะบุเพกตามนุสสาลัง รุนังวาโสโกวายาวันดาปริเทวานานาตัง เปตานามัตตายาเอวังติตันติ โยอายัญจะโกทักขินาทินา อิสุปฏิทิตาติกาลตังอิตายัสสะ โสปะกัปปติโสยาติธัมโมจะอายัง สิโตเปตานะปูชาจากตาอุลาลาภาลัญจะภิกขุนา ทินังตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ
อ่ะอันดับต่อไปก็ลาเพิ่นสะก่อนจังค่อยไปยายจังค่อยเมื่อเด้อ อ่ะเตรียมตัว อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะ คะโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันทธามิมายังพันเต อาปุ
ยะสะทางตุมเอกลังวยถา
สาธุพันเต เอาเบิ่งกระตาเด้อบัดนี้เด้อกระตาไผกระตามันอันห้องผู้ใดอยู่ในอย่าเฝ้าเขามาเอามันอังให้ผู้อยู่นอกเอาก่อนก็ได้ อ่า ที่ผ่านมาแล้วแล้ว อันที่สายต่อกับสายเราเด้อนำ
วันนี้สิไปยายบัดนี้พี่น้อง
เบิ่งก็พระพุทธเจ้า
เอิ้นญาติผู้ล่วงลับมากินข้าวบัดนี้จ้ะ นี่จ้ะ สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณตีสามกว่าแล้วจ้ะ
เดี๋ยวจะได้ย้ายก็แห้งแล้วล่ะเดี๋ยวจะย่างหอด ถ้ากินรุ่นหมูรด อืม ตุ้มตุ้มตุ้ม
เอ้ย อัศลินเอ้ยบุญอภัย มาแล้วก็ประดับดินเด้อเด้อ น้ำแดงน้ำดำ หาแต่แบบ
หาทำแม่
เอาเอา
รอสักครู่ เบิ่งสิหา ผ้าเกินวันพี่น้อง
ร้านมาเอา
เดี๋ยวนี้
ปล่อยอ่อยปล่อย มาหามาหาเอา
เป็นบุญเขาประดับประดับดินเด้อจ้ะพี่น้อง บุญเดือนสิบเนาะแม่แม่นบ่
เก้า
บุญเดือนเก้าบ่บุญเดือนเก้าบุญเขาประดับดิน
ปูปลา ว้ายอย่าฝ่ามาเอาแม่แล้วแม่เรา
แขกบ่ได้รับเชิญเด้อ แขกบ่ได้รับเชิญก็ฟ้าวคัก
จ่อแล้วเว้ย จะนายเถอะ ที่กิน
บ่ได้จำคำหมากคำพู
ก็อยู่นี่ล่ะมาเอา
บ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอกตี้เนาะ แบ่งกัน แบ่งกันยำกับหมู่ มาเด้อบัดนี้ พ่อใหญ่ไพบูลย์
โอ้มึงมาเอา
ขันดี
เออ
พ่อใหญ่จันโทบุญอภัย พ่อใหญ่บุญมีแม่ใหญ่สิงห์บุญอภัย พ่อใหญ่กิตติบุญอภัย มากินข้าวกินน้ำเด้อมื้อนี้ลูกหลานเอาข้าวเอาน้ำมาให้กิน พุ่นนะ ทั้งว่าทอดไก่ทั้งว่า ต้มอีกะปู
กูยืนเฝ้าอยู่
นั่นน่ะต้มอีกะปู อืมมันเต็มท้องเลยกามใหญ่ๆเลยจ้ะ
เอาเพิ่นก็คือเอาใส่กระตาเพิ่นอยู่
มีข้าวต้มพ่อนี่ข้าวต้ม ข้าวต้มไปห่อน้ำเพิ่นเมื่อวานนี่
กูบ่กูบ่ได้เคยข้าวต้มว่าโอ้ยพี่ข้าวต้มอยู่กับตาก็จะเอาเมีย
<laughs>
พ่อข้าวต้มมาให้แล้ว
เกียบบ่เบามันบ่เกียบปูบ่เบาเนาะ บ่คิดพ่อบ่แม่
เห็นมึงเคย เออข้าวต้ม
ลูกหลานหาข้าวหาน้ำให้กินมากินเด้อพ่อเด้อ
ดำน้ำแดง
คอนเมียหาบเมีย เทิงน้ำเทิงใน ผลไม้ดิพ่อ พู้นน่ะ กินผลไม้ ยังสิปาดหมากอันนี้ให้กิน ปาดหมากแก้วมังกรให้กิน พู้นน่ะ มาเด้อพ่อเด้อ พ่อใหญ่จันโทบุญอภัย พ่อใหญ่สิงห์ เอ้ย แม่ใหญ่สิงห์ พ่อใหญ่บุญมีบุญอภัย พ่อไพบูลย์ขันดี กับพ่อใหญ่กิติบุญอภัย มาเด้อ มากินข้าวโฮมกันเด้อจ้ะ เอากระต่าย เอาอิหยังมาพายเอาไปกินเด้อบัดนี้ ลูกหลานสิเมียละบัดนี้เด้อ กินให้อิ่มเด้อพ่อเด้อ อืม โอ้ยหมากับพ่อหมา <laughs>